แม่เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับ อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมาก ใบนี่แบบว่าเละเทะเลยนะครับ ดูก็รู้แล้วครับว่าอย่างนี้ว่า ต้องมีลายแดงหรือเพี้ย หรืออะไรไปรบกวนเขาแล้วทางใต้ดินนะครับ เขาหยุดการเจริญเติบโตมาพักใหญ่แล้วครับ จริงๆเนี่ยต้นนี้นี่ใบแบบใหญ่สูงใหญ่มากเลยนะครับเพราะเป็นแม่พันธุ์ เกาะเกร็ดเจน2นะครับ เราก็จะมาดูใกล้ๆกันนะครับท่านเห็นไหมครับว่าที่ดินเนี่ย มีลายแดง นี่ มีลายแดงลุมสกรรมเลย อย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีหอยมีมด มา ดูด น้ำเลี้ยงจากใบนะครับ เล่นก้านลง ชัยไปจน มดขึ้น ลงไปถึงหัวเลยครับมีทั้งหอยมีทั้งเพี้ยมีทั้งไรนะครับ อย่างนี้นะครับ เราควรที่จะ รื้อดีกว่านะครับรื้อกระถาง เพื่อ ทำความสะอาดหัวนะครับดูรากเขาทำความสะอาดหัวแล้วก็เปลี่ยนดิน ถ้าท่านปล่อยไว้อย่างนี้นะครับมันก็ อาจจะได้ <laughs> แต่มันจะไม่โตอีกแล้วครับมันก็จะยุบ หรืออาจจะเน่า เกิดได้ ทุกเหตุการณ์นะครับสำหรับ เวลาเราเจอ ไอ้พวกเพี้ยพวกไรเนี่ยลุมสกรรมเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะรื้อรากต้นนี้เลย ปลูกใหม่ดีกว่าครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วครับปล่อยไว้นะครับเขาก็จะทรุด อาจจะทิ้งใบหมดยุบสะสมที่หัว จนกระทั่งรองอกใหม่นะครับแต่ว่ามันนานเกินไปเราทำความสะอาดเขาดีกว่าครับ ผมจะรื้อกระถางเลยนะครับ รื้อกระถางดูหัวเลย มีหลายหน่อเลยทีเดียวนะครับต้นนี้ เราก็ประคองไว้นะครับ แล้วก็เอาออกมาเลย ดินนี่มัน ทิ้งไปได้เลยนะครับเปลี่ยนดินใหม่นะครับ เพราะว่ามัน เต็มไปด้วยไอ้พวกศัตรูพืชต่างๆแล้วนะครับ จะรื้อ มีหลายหน่อมาก เนี่ยครับหอยเต็มเลย พวกหอยอย่างเงี้ยครับ หอยนี่ตัวดีเลยนะครับหอยเป็นศัตรูที่ไม่ปรารถนา มีลูกหอยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห นี่ได้สองหัวนะครับ ท่านเตรียมน้ำไว้นะครับแล้วก็แช่ไว้ก่อน จะหัวเล็กๆ เราลื้อเลยครับ อย่ารีรอ เดี๋ยวของสวยๆงามๆของเรามันจะนี่ ดูนะครับนี่ เละเน่าเลยนะครับ เราทำความสะอาดแล้วเราเอาตรงเน่าๆเละๆนี่ทิ้งไปให้หมดนะครับ ทิ้งไปเลย โอ้นี่ก็หลุดออกมานะครับในหัวนะครับเนี่ย เขี้ยวที่ งอกออกมานี่หลุดเละแล้ว โอ้แยกได้หลายต้นเลยนะ นี่ นะครับ อันใหญ่เป็นไงบ้าง เป็นหัวที่เกิดจากการผ่าไปแล้วนะครับผมผ่าหัวไป ผมผ่าไปทีหนึ่งแล้วนะครับ แม่เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นี่ครับร่องรอยของการผ่าหัวใหญ่มากเลย ผ่าไปชุดหนึ่งแล้ว แบบนี้นี่ก็ผ่าได้อีกนะครับ เพราะว่ามี ส่วนของหัวเติมมาเต็มไปหมดแล้ว แต่คิดว่าจะยังไม่ผ่าละครับรอให้โตวันนี้หรือรอดอกดีกว่า ผมผ่าไปเมื่อนี้นะครับ11 ปี 65นะครับ11 เดือน 1โอ้เป็นปีแล้วนะครับนี่ <laughs> อายุของเขา บอนปี11 เดือน 1นี่โอ้6 6 5 6 6นี่ครับ2 ปีแล้วครับ <laughs> หัวที่ใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่มากเลย เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแช่น้ำแต่ไม่แช่น้ำเละๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปล้าง ทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำสะอาด ท่านจะใส่ เชื้อราเร่งราก อะไรได้ตามสบายเลยนะครับ จะพักไว้ก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับแช่น้ำไว้สักคืน2 คืนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ให้หัวเขาสะอาดจริงๆนะครับ ใส่เร่งรากด้วยนะครับ ก็จะช่วยเสริมแต่อย่างนี้ไม่ต้องเร่งนะครับ ปลูกได้เลย ไอ้ดำๆนี่เราก็เอาออกนะครับรากดำๆแบบนี้นะครับ รากที่ดำๆเราเด็ดทิ้งไปทำความสะอาดเขาอะครับ ให้เขาสะอาดสดชื่น แล้วก็ล้างไอ้พวกเพี้ยพวก ไอ้ ไรแดงอะไรออกไปให้หมดนะครับ เนี่ยนี้เน่าไปเมื่อกี้นะครับ ยุ่ยๆ แล้วก็ปลูกปกติเลยครับ ธรรมดาเลยท่านไม่ต้องกลัวการรื้อกระถางนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆทั้งหลาย การรื้อกระถางเนี่ยก็ทำให้ เราทำความสะอาดเขาครับ เปลี่ยนดินใหม่เปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขานะครับไอ้ตรงนี้ก็ทิ้งไปครับ ปลูกปกติ แล้วก็ดูแลกันไป เลี้ยงบอนสีให้มีความสุขนะครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ